สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะครับผมที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะครับผม ปีใหม่นี้เที่ยวไหนกันครับผม สำหรับใครที่กำลังมองหากล้วยไม้อีกหนึ่งชนิดเลยนะครับผม ที่หายากมากและดอกใหญ่และเป็นตาดำ คือเอื้องสายมณีไตรรงค์นะครับผมจะเอาให้ดูรูปเลย นี่ครับ เอื้องสายมณีไตรรงค์ ดอกสวยมากครับผมและดอกใหญ่เป็นป่าที่ดอก อันนี้เป็นรูปที่ถ่ายมาจากป่าจริงนะครับผม เนี่ยดอกสวยมากนะครับ เห็นไหมแสง เอาให้ดูดอกคือดอกใหญ่อลังการมากๆนะครับ เนี่ยดอกสวยมากๆเนี่ยครับลักษณะเขาจะเกาะอยู่บนต้นไม้แบบนี้เลยเนี่ยแบบนี้เลย ดอกสวย นะครับ เอื้องสายมณีไตรรงค์ถือว่าเป็นกล้วยไม้ป่าแท้อีกชนิดที่หายากและลักษณะเขานะครับผมโอ้ยอันนี้ก็ยังจะออกดอกอีกนะครับ ก็ยังมีตาดอกออกมาอยู่นะครับผม ลักษณะเขาจะเหมือนคล้ายๆไม้เท้าฤาษีอะครับผมเห็นไหมแต่จะเป็นไม้เท้าที่ค่อนข้างป้องยาวกว่านะครับผม เอื้องสายมณีไตรรงค์ถือเป็นกล้วยไม้ป่าแท้ที่หายากวันนี้ผมจะมาจัดโปรโมชั่นของมาสวยแต่ให้ราคาโปรโมชั่น ดูนี่ค่ะ ดูสายนี้ดูกอนี้ดูสองกอนี้นะคะ ดูความยาวครับผมสูง180อะยาวกว่าผมอีกอะ เนี่ยคือผมสูง180แต่ยาวกว่าผมอีก แล้วกอกำลังแตกยอดถ้าได้มาสมบูรณ์แบบนี้ค่อนข้างจะตายยากอยู่แล้วค่ะแล้วก็แตกยอดแต่ดอกเขาออกไปแล้วนะครับปีนี้แล้วปีหน้าลำพวกนี้เขาก็จะออกดอกอีกเวลาออกดอกดูคุณดูความยาวนะคะ ความยาวของสายค่ะประมาณ2เมตร ประมาณ2เมตรกว่า
2 เมตรกว่า
ประมาณ3 เมตรอะประมาณ3เมตรนะครับ
3 เมตร
เนี่ยอย่างนี้ก็จะประมาณ น่าจะประมาณ2หรือ3กิโลนะครับแบบเนี้ยแต่มันจะเป็นไม้ใหญ่ที่สวยแล้วแบบ คืออลังการนะคะเวลาออกดอกคือจะสวยอลังการมากแต่ผมจะให้ไม้พานคัดไม้ใหญ่มาทั้งหมดเลยครับผม ราคามาแพงครับแต่จะขายในราคาโปรโมชั่นสำหรับคลิปช่วงสงกรานต์นี้นะครับผมจะขายถูกๆสำหรับเอื้องมณีไตรรงค์นะคะ เอื้องมณีไตรรงค์นะครับผมจะขายให้ถูกๆเลยยอดมาพรึบเต็มเลยและเป็นงานไม้กอทั้งหมดนะครับยกให้ดูเลยนี่ก็คืองานไม้กอทั้งหมดขนาดเนี้ยประมาณ1กิโล ขนาดเนี้ยประมาณ1กิโล1กิโลกว่าๆแบบเนี้ย นะฮะ หมดเนี่ยผมได้มาแค่ประมาณ15กิโลนะครับผมทั้งราวเนี่ย ประมาณเนี้ยอันนี้ขนาดประมาณ1กิโล1กิโลฟังราคาวันนี้สำหรับเอื้องสายมณีไตรรงค์ตาดำนะครับผมเอื้องสายมณีไตรรงค์ตาดำ1กิโลผมขายแค่900บาทรวมส่งนะฮะ1กิโลผมขายแค่900บาทรวมส่งเท่านั้นอันเนี้ย900คือคุ้มมากแค่กอเดียวก็คุ้มแล้วครับเนี่ย แต่ผมจะให้เป็นของขวัญวันปีใหม่นะครับผมสำหรับใครที่มองหากล้วยไม้ที่หายากๆตัวนี้คลิปวันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนสักตัวนะครับผม1กิโล900บาทส่งฟรี ใครรับ3กิโลผมคิดแค่ 2,400 บาทนะครับผมใครรับ 10 กิโลผมจะคิดให้พิเศษแค่ 6,500 บาทรวมส่งนะครับผมเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มของสวยมาไม่ได้บ่อยนะครับผมใครเก็บได้เก็บเลยนะครับผมแล้วงานกอใหญ่สมบูรณ์แบบนี้นะครับผมเอื้องสายมณีไตรรงค์ยอดเต็มมาพรึบเลยนะครับผมลำดอกบางลำก็ยังไม่ออกเดี๋ยวเขาออกนะครับผมใครสนใจเซตนี้เอื้องสายมณีไตรรงค์ทักแชท add ไลน์หรือโทรมาหาเราได้เลยนะครับที่เบอร์ 095 941 8988 0959418988 นะครับผมเอื้องสายมณีไตรรงค์งานเป็นกอใหญ่ทั้งหมดเลย อันนี้ดูผมยืนนะครับ อันนี้ผมสูง 182 แต่ดูความยาวของเขาครับผมอลังการมาก อันนี้ดอกเขาออกไปแล้วนะครับ เป็นฝักเขานะเอื้องสายมณีไตรรงค์ใครสนใจรับไปได้เลย คุ้มค่าแน่นอนครับผมป่านี้ไม้เซตนี้คือคุ้มสวยอลังการมากนะฮะดูเลย ดูความยาวความอลังการ ใครรับ 1 กิโล 1 กิโล 900 บาทส่งฟรี 2 กิโล 3 กิโล 3 กิโลผมคิด 2,000 เท่าไหร่นะ
2,400
2,400 บาทนะครับผมใครรับ 10 กิโล เอาไปเลยแค่ 6,500 บาทรวมส่งนะครับผมมีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่ม ท่านใดสนใจทักแชท add ไลน์หรือโทรมาหาเราได้เลยที่เบอร์ 0959418988 นะครับผมสำหรับใครที่อยู่บ้านนะครับผมไม่ไปเล่นสงกรานต์รับกล้วยไม้ไปปลูก หรือใครจะไปเล่นสงกรานต์หาญาติผู้ใหญ่ซื้อให้ไปเป็นของขวัญได้นะครับผมตรงนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนเพราะเราจัดงานชุดกอชุดใหญ่ให้ไป ไม่ผิดหวังคุ้มค่าแน่นอน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรนะครับผมสวัสดีปีใหม่ไทย สวัสดีวันสงกรานต์นะครับผมเดินทางปลอดภัยครับผม สวัสดีครับ